ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการลง mod Monster Hunter World Iceborne อ่าเป็นเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดนะครับ อ่าที่อัปเดตครั้งใหญ่ล่าสุดที่ผ่านมาเลย แล้วก็คาดว่าน่าจะอีกนานนะฮะอัปเดต ที่จะอัปเดต patch ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่าโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับเราก็ต้องไปอ่าลง Visual Studio ก่อนนะฮะ อันนี้คือ Microsoft Visual C plus plus อ่า อันนี้ก็เป็นหน้าตาเว็บของมันอ่า ลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ description นะครับ ก็เข้ามาโหลดได้เลย โหลด สอง ตัวครับผม โหลด อ่า เป็นคูณแปดสิบหก กับคูณหกสิบสี่ อ่า ผมโหลดก่อนเลย อ่า โหลด แปดสิบหก แล้วก็โหลด หกสิบสี่ ตามเลย อ่า โหลดมา สอง ตัว เราจะมาทำการติดตั้งกันนะฮะ อันนี้คือขั้นแรกเลยนะครับ ต้องโหลด สอง ตัวนี้มาก่อน แปดสิบหก แล้ว หกสิบสี่ โหลดเสร็จแล้วก็รีคอมทีหนึ่งก็ได้ครับ หลังจากติดตั้ง สอง ตัวนี้เสร็จนะ ก็รีคอมไปสักรอบหนึ่ง อ่า ได้มาแล้ว ผมก็จะ ติดตั้งตัวไหนก่อนก็ได้ครับ ติดตั้งเลยฮะ รันไปฮะ อ่า ถ้าคน <laughs> ถ้าคนติดตั้งแล้วนะครับ มันจะมีกดตรงนี้ให้ install นะฮะ ก็กด install ประมาณ สาม ครั้งได้ โอเค เหมือนกันทำเหมือนกันเลยครับ ระหว่างแปดสิบหก อันนี้คือผมติดตั้งแล้วไง มาเลยขึ้นให้ uninstall แทน โอเค อันนี้ก็กดปิดไป ถ้าอัพถ้าติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วก็ไปลง แปดสิบหก ต่อ แปดสิบหก ก็ทำเหมือนกันครับ เหมือนกันเป๊ะเลยครับ อ่า กดติ๊กตรงนี้ แล้วกด install แล้วกด yes แล้วก็รอมันลงแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนโหลดเสร็จเลยก็ได้ครับผม เสร็จแล้ว อ่ะ มันจะมีปุ่มให้ restart เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเพิ่ง restart ก็ได้ครับ หลังจากลงเสร็จแล้วเราก็กด close ปิดไป อ่า จากนั้นเราก็เป็นการเสร็จสิ้นวิธีการลง มันลงเหมือนกันเลยนะ หกสิบสี่ กับ แปดสิบหก ลงเหมือนกันเป๊ะเลย อ่ะ ต่อไปเราก็ไปที่เว็บ nexusmods ที่เราจะลง mod กันก่อน อ่า โอเค โอเค เข้ามา อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเว็บ อันนี้คือหน้าตาเว็บสดๆเลยนะ ที่ยังยังไม่ได้เข้าเกมอะไร อ่ะ นี่จะมีเกมให้เลือก แล้วก็เลือกไปที่ Monster Hunter นี่ Monster Hunter World อย่างนี้ กดเข้าไป แล้วสิ่งแรกที่เราต้องลง mod นั่นก็คือ กดมาที่ mod ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดคำว่า top file top file โอเค นี่ มันจะเจอ mod สองตัวแรกที่เราต้องลงเลย ก็คือ Stack Loader กับ Performance Boost and Plugin อ่ะ เราโหลด Stack Loader มาก่อน อ่ะ เข้ามาหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ดูทางมุมขวาครับตรงนี้ มันจะเขียนว่า manual download ก็คือดาวน์โหลดแบบปกติ ดาวน์โหลดแบบธรรมดา อ่ะ อันนี้คือมันเด้ง perform plugin boost มาให้ แล้วก็โหลด stack loader ก่อน เราจะค่อยไปโหลดตัวที่สอง มันบังคับโหลดนะครับ โหลด stack loader ต้องโหลด ต้องโหลด perform boost แต่ถ้าเป็น patch ที่แล้วนี่มันโหลดแค่ stack loader อย่างเดียว อ่ะ เราก็ย้อนกลับไป โหลด perform performance boost ครับผม กด manual download เหมือนเดิม แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ อ่า โอเค มาหน้านี้ แล้วก็ slow download ไป อ่ะ ได้มาสองตัวแล้วก็เสร็จสิ้น เราออกไปแตกไฟล์กัน แตกไฟล์ก็แตกไฟล์ปกตินะครับ ก็กดคลิกขวาแล้วกด extract ไฟล์ มันก็จะได้ไฟล์สองอันนี้ออกมา จะมีไฟล์ stack loader อันนึง อันนี้จะเป็นไฟล์ stack loader แล้วจะเป็นไฟล์ plugin boost อันนี้หนึ่งอัน ที่เอาไว้ boot plugin โอเค จากนั้นเราก็เราก็เปิดไปที่โฟลเดอร์ที่เราลง Monster Hunter World ไว้นะฮะ ของผมจะลงไว้ที่ อ่ะ เดี๋ยวผมบอกวิธีหาก่อน วิธีหาก็เข้าไปที่หน้า Steam ของเรานะครับ เข้าไปที่คลังหลักของเรา อ่ะ แล้วก็หาอันนี้จะเป็น Monster Hunter World แล้วก็กดคลิกขวาตรงนี้ แล้วมาที่คุณสมบัตินะครับ อ่า จากนั้นเราก็กดไฟล์ภายในเครื่อง อ่า นี่ก็กดเปิดหาตรงนี้ กดไฟล์ภายในเครื่องปุ๊บ กดเปิดหา อ่า มันก็จะเด้งหน้านี้มาให้นะครับ แล้วก็เอาหน้านี้ไว้ แล้วเอาสองตัวที่เราดาวน์โหลดมา ก็เป็น Stack Loader เราลง Stack Loader ก่อนเลยครับ อันดับแรก แล้วก็เอาทุกทุกทุกไฟล์นะฮะ ลากคุมทุกไฟล์เลย คุมดำทุกไฟล์ แล้วก็ลากลงมาในโฟลเดอร์นี้เลยครับ ปึ๊บ ลากลงมา โอเค อ่า มันก็จะเพิ่มมา สี่ ตัว จะมี Native พี ซี แล้วก็จะมีไฟล์อีก สาม ไฟล์ โอเค Stack Loader เสร็จแล้วก็ปิดไป เรียบร้อย ต่อไปแล้วก็ลง Performance Boost ต่อ แล้วก็ลากเนี่ยฮะ ลาก Native พี ซี ลงมาไว้เลย ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้ว แล้วก็มาเช็คใน Native พี ซี ดู มันจะมีคำว่า plugin อยู่ อ่า นี่เข้าแล้ว plugin จากนั้นเราก็ลองเข้าเกมก่อนทีนึง เข้าเกมทีนึง เพื่อความชัวร์ว่าจอดำหรือไม่จอดำนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมลงไปคือหลายคนมันจอจอจะดำนะครับ จอดำจอดำแล้วก็เข้าเกมไม่ได้บ้างเด้งบ้างนะครับ แสดงว่าแบบนั้นคือ Stack Loader มันต้องได้การรับการอัปเดตก่อนนะครับ อ่ะ มาละ ขึ้น Capcom แล้วครับ รอสักครู่นะฮะ มาลุ้นกันว่าดำไหม โอเค ไม่ดำนะครับ คือถ้าขึ้นแบบ loading data อย่างเงี้ย คือเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มันก็จะโหลดเข้าหน้าเกมให้ mod ที่ผมจะ <laughs> แนะนำให้ลงก็เป็น mod ที่ไม่ได้โกง ไม่สนับสนุนนะครับ ให้ลงแบบ mod โกง ไม่สนับสนุนเลยครับ <laughs> มันไม่สนุกนะฮะ ลง mod โกง มันถามว่าผิดไหม มันก็ไม่ผิดหรอกครับ มันเป็นสิทธิ์ของเรานะ มันเป็นเราเสียตังค์ซื้อมาแล้ว มันก็ไม่มีการแบนการอะไรอยู่แล้วครับเกมนี้ อ่ะ ไป หา mod กันโหลด อันนี้จะเป็นฟาทิสสี อ่า อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็ถือว่าโกงนะ <laughs> ก็คือแบบว่ายาไม่จำกัด อะไรไม่จำกัดเลยอะกินได้ตลอด ถามว่าโกงมากไหม มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงการเล่นของเราหรอก ถ้าเราโดนมอนตีแล้วก็ตายอยู่ดีฮะ แค่มันอะไรนะ ใช้ได้เรื่อยๆ แบบไม่ต้องกังวลว่าจะหมดเฉยๆ อ่ะ นี่ครับ ผมเจอ mod แล้ว เป็น mod ตัวนี้นะ น่าจะเป็น mod อ่า skin อาวุธ มันน่าจะเอาแบบ เอาหางมาทำเป็น skin อาวุธอะไรอย่างงี้ เนี่ยฮะ Monster Hunter Tail Weapon แล้วผมให้ดูหน้า อ่า นี่คือหน้าหลักมัน Monster Hunter Tail Weapon กดเข้าไปเลย แล้วก็จะเจอหน้านี้นะฮะ อ่า เนี่ย เราก็กดไปที่ค่า description นะครับ ก็ไฟล์ มันก็จะมีเป็น Great Sword ของ Glavenus นะครับ แต่มาดูรูป อ่า นี่เป็น Great Sword ของ Glavenus เอ้ย ไม่ใช่ อ่า ใช่ ของ ของ Glavenus อันนี้ มันมาแทนของ Silver Rathalos Glavenus อันนี้ อ่า แล้วกด อันนี้เรากด Manual Download นะครับ เหมือนเดิมนะ อันนี้ยังกด Manual Download อยู่ แค่เราไม่ได้กดตรงตัวนี้ เรามากดตรงนี้แทน Manual Download เหมือนกัน ไป อ่า มีภาค Iceborne แล้ว อันนี้คือรองรับเฉพาะภาค Iceborne นะครับ ก็คือถ้าเป็นภาค World น่าจะลงไม่ได้ อ่ะ นี่ครับ โหลดเสร็จแล้วครับ อ่า แล้วก็ไปแตกไฟล์กันเหมือนเดิม อ่า เปิด Monster Hunter World ขึ้นมาครับผม เปิดโฟลเดอร์ไว้รอเลย แล้วก็ Monster Hunter World นี่ อ่ะ จากนั้นเราก็ไปแตกไฟล์ ดาวน์โหลด นี่ กาเวนัส กด extract file เลยครับ extract file อ่า เราก็จะได้ไฟล์นี้ออกมา จากนั้นเราก็เข้าไปที่ไฟล์นี้ฮะ มันจะมี Native พี ซี เห็นไหมฮะ แล้วก็เปิดไฟล์เกมเรา ปึ๊บ พอเปิดไฟล์เกมปึ๊บ แล้วก็ลากไฟล์นี้ใส่ไปเลยฮะ ลงไปในในโฟลเดอร์เกม ปึ๊บ อ่า เสร็จสิ้น แล้วเราไปเช็คในเกมกันว่ามันเข้าไหม ก็กดเข้าเกมเลยครับ เดี๋ยวไปผมตัดไปเจอกันในเกมดีกว่า โอเคนะ อ่ะครับผม แล้วก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะพาไปดู mod ที่ลงไว้ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเซตแป๊บนึงฮะ เอาเป็นเซตดาบใหญ่ เดี๋ยวไปเปลี่ยน layer เอานี่ฮะ มาแล้วครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยน layer ก่อน
Want something making?
ไปที่ Augment แล้วก็อาวุธนี้ที่เราผมใช้อยู่ <coughs> Layer เนี่ยฮะ Layer Weapon อ่า Silver Rathalos อ่า ได้แล้ว นี่นะครับ ก็จะเป็น <laughs> หางของกลาเวนัส นี่ เดี๋ยวผมไป test ให้ดูดีกว่า มันเป็นยังไง Training Area Let's go อ่า มาแล้วครับ เก็บหิน อ๋อ นี่ฮะ เป็น คิวชาร์จสไลด์ไปเลย ประมาณนี้ครับการลงมา ก็ไม่ง่ายไม่ยากนะ ก็พอทำตามได้นะครับ ผมว่าผมสอนละเอียดมากแล้วนะ ก็ ยังไงก็ ลองดูครับผมไม่ยาก อ่ะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe comment พูดคุยกันได้นะครับ ก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็ comment สอบถามได้ครับผม วันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ